สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะฮะจะมาพูดถึงเส้น อุปสรรคในชีวิตนะฮะแต่ก่อนอื่นนะโปรดเมตตากดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับก็คือเส้นเส้นนั้นคือเรียกว่าเส้นอุปสรรคนะครับซึ่งเส้นอุปสรรคเนี่ยจะเป็นเหมือนเส้นบางๆเล็กๆนะฮะไปตัดกับเส้นใดเส้นหนึ่งซึ่งมีผลกับเส้นเส้นนั้นนะฮะแต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องว่าเส้นอุปสรรคเนี่ยมันไปตัดกับเส้นวาสนานะครับซึ่ง เส้นอุปสรรคเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าถ้าคนมีเส้นอุปสรรคตรงนี้แล้วเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรซึ่งมันก็จะเป็นแค่บาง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 อันบางตอนเท่านั้นซึ่งมันจะมีรายละเอียดกว่านั้นเยอะแต่ผมจะอ่าบอกเป็นเส้นอุปสรรคประมาณสัก สาม สี่ สาม สี่ กรณีให้ลองไปดูเอาแล้วบอกวิธีแก้เอาว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับก็ถ้าคนไปดูก่อนนะว่าถ้าเรามีเส้นอุปสรรคตรงเหนือ ใกล้ๆกับปลายของเส้นวาสนาเล็กๆนะฮะตัดเป็นเส้นๆเล็กๆเนี่ยอยู่ตรงปลายนี่นะ หมายถึงว่าคนที่มีเส้นเนี้ยชีวิตเนี่ยจะเจออุปสรรคตลอดชีวิตเลยจะพบแต่ความทุกข์ยากลำบากตลอดชีวิตเลยดังนั้นเนี่ยคนที่อ่าอ่าผม ไปอ่านเม้นต์ว่าว่ามีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วเนี่ยรู้สึกว่าลำบากชีวิตลำบากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูว่าเส้นวาสนาที่ขึ้นมาเป็นกากบาทเนี่ยมีเส้นอุปสรรคตรงนี้ไหมนะครับแล้วถ้าเรามี เส้นอุปสรรคที่ อยู่ข้างล่างตรงนี้แหละเป็นโค้งๆ โค้งๆอย่างนี้แหละจะเป็นเส้นหนึ่งหรือสองเส้นก็ได้นะโค้งๆหมายถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีอุปสรรคทางด้านการเงินจะมีปัญหาเรื่องการเงินและมีโอกาสที่จะขึ้นลงขึ้นศาล หรือต้องคดีความเกี่ยวกับเรื่องเอกสารต่างๆหรือการเซ็นสัญญาต่างๆดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเรามีเส้นแบบนี้ตัดเป็นเส้นอุปสรรคตัดกับเส้นวาสนาเนี่ยให้ระมัดระวังการ จะเซ็นเอกสารต่างๆการค้ำประกันต่างๆให้ระมัดระวังเป็นไปได้ก็ควรจะ รอบคอบนะฮะ แล้วถ้าเรามีเส้นอุปสรรคอยู่ตรงนี้แหละฮะระหว่างเส้นหัวใจกับเส้น สมองอะฮะเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆตัดนะฮะตัด หมายถึงอะไรหมายถึงว่าคนคนนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักหรืออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องความรักที่ความรักจะทำให้ตัวเองเสียหายทำให้ตัวเองเสียชื่อเสียงเพราะความรักหรืออาจจะเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องหรืออาจจะเจอคนรักที่มีปัญหาและทำให้ตัวเองเสียชื่อเสียงดังนั้นก็ต้องระมัดระวังอาจจะเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างนี้ถ้าเรารู้ว่าเรามีเส้นแบบนี้เราก็ระมัดระวังในการที่เราจะมีคนรักหรือจะมีคู่รักเราก็ควรจะพิจารณาแล้วถ้า เรามีเส้นอุปสรรคตัดลงมา อย่างนี้ ตรงระหว่างเส้นหัวใจเนี่ยตัดมาพอดีเลยตรงนี้นะฮะ ระหว่างตรงเส้นหัวใจกับเส้นวาสนาตัดกันเลยเนี่ย ตัดลงมาเนี่ย หมายถึงว่าคนคนนี้ถ้าบั้นปลายชีวิตจะต้องเลิกลาหรือแยกทางกับคนรักคู่รักของตน ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเส้นวาสนาเรามีเส้นอุปสรรคมาตัดกันตรงเส้นตรงหัวใจพอดีเนี่ย บางทีถ้าเราแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ทำใจแต่ถ้าเป็นปัญหาไปได้ถ้ารู้ว่าเรามีเส้นแบบนี้ เราก็ควรเปลี่ยน วิถีชีวิตเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนนิสัยอะไรอย่างนี้ก็แก้ไขเป็นเรื่องๆไปนะฮะแล้วมีคนบอกว่า ถ้าหนูมี จุดแดงๆอยู่ตรงนี้เป็นจุดเล็กๆเป็นไฝเหมือนไฟเป็นยุงกัดเล็กๆอยู่ตรงนี้หมายถึงอะไรถ้าเรามีจุดแดงๆเล็กๆอยู่ตรงนี้ หมายถึงว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ชอบเพ้อฝันอยากมีความรักที่สดหวานชื่นสดชื่นความรักที่ดังตัวเองปรารถนาสมหวังในความรักอะไรอย่างนี้อาจจะออกเพ้อฝันไปหน่อยๆดังนั้นเราก็ควรจะมีสติในการที่เราจะมีความรักนะฮะแต่ถ้าบางคนมีไฝอยู่ตรงนี้นะเป็นเม็ดเล็กๆแดงๆขึ้นตรงนี้นะฮะเหมือนยุงกัดเล็กๆตรงนี้ หมายถึงว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภและมีชื่อเสียงแบบไม่คาดฝันหรือคุณจะมีจุดแดงๆอยู่ตรงนี้ เล็กๆเหมือนยุงกัดอยู่ตรงนี้นะฮะ หมายถึงว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภให้ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเอาไว้ได้นะฮะแล้วมีบุคคลบอกว่าหนูมีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วทำไมถึงไม่เห็นจะดีเลยฟังที่อาจารย์เล่ามาแล้วหนูก็ลำบากคือเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยตามที่โบราณเขา ว่ามาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือตามตำราจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะคือจะมีเส้นวาสนา เนี่ยนะ คืออย่างนี้จะมีเส้นวาสนาเนี่ย ตรงไปอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงเส้นกับอ่าเส้นใจนะฮะแล้วก็มีเส้นตรงนี้ เส้นเสาเนี่ย ตรงขึ้นไป คือตรงนี้จะจะใหญ่แล้วก็ค่อยๆเล็ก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 เป็นแหลมแหลมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะใหญ่แล้วก็จะเล็กเล็กแหลมแหลมแหลมแล้วอยู่ตรงนี้ อันนี้นะฮะก็คืออันนี้หนึ่ง แล้วก็จะมี เส้นพฤหัสตรงนี้เล็กๆอยู่ตรงนี้ จะเป็นเส้นสองเส้นสามเส้นอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีเส้นพุทธตรงนี้ บางๆจางๆอยู่ตรงนี้ เนี่ยก็จะมีสอง จะมีสามจะมีสี่ จะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่ากากบาทกลางฝ่ามือหรือดอกพิกุลกลางมือในตำนานหมายถึงอะไร อันที่หนึ่ง หมายถึงว่าคนที่มีเส้นอย่างนี้หมายถึงว่าเป็นคนที่จะศึกษาหาความรู้วิชาแขนงต่างๆได้ดี โดยเฉพาะ วิชาทางโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์จิตวิทยาจิตวิญญาณวิชาที่มันลึกลับต่างๆได้ดีหรือทุกแขนงได้ดีถ้าสนใจสองควรจะมีเส้นพุทธลักษณะเป็นอย่างนี้เส้นๆอย่างนี้หมายถึงอะไรหมายถึงคนคนนั้นเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเป็นขั้นเป็นตอนวางแผนเป็นช่วงๆของชีวิตเป็นขั้นเป็นตอนและจะทำให้สำเร็จสามคนที่มีเส้นพฤหัสเล็กๆตรงนี้ ตรงใต้นิ้วชี้นะฮะ หมายถึงว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีเป้าหมายตั้งเป้าหมายแล้วจะต้องทำให้สำเร็จตามเป้าหมายให้ได้ สี่มีเส้นลักษณะเหมือนเส้นตรงนี้พุ่งตรงขึ้นพุ่งขึ้นนะฮะพุ่งขึ้นคือตรงนี้ใหญ่แล้วก็ลงเป็นแหลมๆอยู่ตรงนี้พุ่งขึ้นหมายถึงว่าเขาจะใช้ความอดทนพยายามอย่างสูงเพื่อให้สำเร็จตามที่เขามุ่งหมายเอาไว้ อ่าแล้วถ้าบอกกากบาทกลางฝ่ามือไหนที่ไม่ใช่อ่าเดี๋ยวจะวาดให้ดูนะครับ ซึ่งหลายๆคนคิดว่ากากบาทกลางฝ่ามือต้องเป็นแบบนั้นอย่างนี้นะฮะ อันนี้เส้นมุดเส้นวาสนา คนบอกว่าแล้วถ้าหนูมีกากบาทอย่างนี้ล่ะอันนี้หนาๆทิ่มลงเล็กๆอันนี้หนาๆทิ่มลงเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้ไม่ใช่ครับ ถ้ากากบาทแบบนี้ ตรงนี้เส้นวาสนานะแล้วกากบาทแบบนี้ แล้วตรงนี้คือหนาลงลงมาเล็ก ตรงนี้จะหนาๆนะหนาๆแล้วก็เริ่มจากตรงนี้หนาๆแล้วลงมาเล็กหนาๆแล้วลงมาเล็กแหลมๆอยู่ตรงนี้ เหมือนกับทิ่มลงหมายถึงว่าชีวิตคุณจะประสบความลำบากล้มเหลว เมื่อตอนคุณอายุยี่สิบแปดจนถึงประมาณสี่สิบห้าราวๆนี้ และหลังจากนั้นคุณก็จะแก้ไขปัญหาแล้วก็พยายามทำให้ชีวิตคุณเดินหน้าไปได้ แต่อันนี้คือไม่ใช่กากบาทกลางฝ่ามือที่ในตำนานเขาบอก อันนี้ก็เส้นวาสนาต่างหากแล้วเส้นวาสนา แต่ละเส้นก็ต่างกันบางคนบอกว่ากากบาทตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่กากบาทตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่กากบาทอย่างนี้อย่างนี้หมายถึงว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะใช้เงินในการแก้ปัญหาใช้เงินในการที่จะทำให้ตัวเองได้สมปรารถนาของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยและถ้าบางคนบอกว่าถ้ามีกากบาทตรงนี้ล่ะ คนที่มีกากบาทบริเวณแถวนี้คือประมาณประมาณเนินจันทร์เนี่ยนะฮะ หมายถึงว่าคนคนนั้นเป็นพวกศิลปิน ชอบศิลปินดนตรีแต่งหนังสือแต่งเพลงวาดรูปอะไรพวกนี้ไป ก็คือกากบาทมันไม่ได้หมายถึงคนวิเศษพิเศษอะไรแบบอย่างนั้นนะฮะ ดังนั้น คนที่ถามว่า กากบาทกลางฝ่ามือนั้น มัน ลำบากยังไง คืออย่างนี้ฮะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเหมือนคุณเป็นทหาร ที่ถูกคัดเลือกมา แล้วมาฝึกในค่ายรบพิเศษ อยู่กินด้วยกันร้อยสมมติร้อยคนอยู่กินด้วยกันหนึ่งสิ่งแวดล้อมด้วยกันใช่ไหมอยู่กินด้วยกันนอนด้วยกันใช่ไหมอาหารเหมือนกันหม้อเดียวกันฝึกเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดตื่นเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม แต่พอไปออกรบ ขึ้นเครื่องบินไป ให้กระโดดร่มคุณว่าคนทั้งร้อยคนกระโดดร่มลงมาเนี่ยคุณว่ามันจะลงในจุดเดียวกันไหมล่ะมันไม่ลงจุดเดียวกันใช่ไหมเพราะอะไรบางคนลมพัดแรงไปตกตรงใต้ต้นไม้ก็รอดไปบางคนไปตกคาต้นไม้บางคนไปตกในบ่อน้ำบางคนไปตกอยู่หน้าปืนใหญ่โดนยิงตายบางคนไปตกในกับระเบิดตายบางคนไปตกหน้า ข้าศึกที่เก่งๆก็ตายบางคนไปตกในคึกข้าศึกห่วยๆก็อาจจะลำบากหน่อยวิ่งหนีมันหรือต่อสู้มันต้องเหนื่อยในการต่อสู้เอาชนะบางคนไปตกในที่โล่งๆสบายข้าศึกไม่มาไม่มีก็เดินหลบหาที่หาที่หลบภัยได้สบายพอลงมาถึงพื้นเสร็จปุ๊บ แต่ละคนไปลุยต่อสู้กันกับศัตรูบางคน เจอศัตรูอ่อนแอคุณก็ชนะชนะชนะคุณก็รอดตายบางคนกำลังเดินเดินหาศัตรูเหยียบกับระเบิดตายบางคนเดินเดินอยู่เจอศัตรูซุ่มยิง บาดเจ็บสาหัสบางคนชนะทุกอย่างเลยโอ้โหลุยลุยมาถึงพอลาชนะสงครามเสร็จ กลับเอาตัวกลับ บางคนกลับมาครบสามสิบสองบางคนพิการแขนขาดขาขาดตาบอดหรือบางคนแทบจะขาดล่าเลือดหรือบางคนก็ตายไปแล้ว พอคนที่กลับมาครบสามสิบสอง มันก็แยกอีกว่าบางคนได้เลื่อนยศเป็นนายพลบางคนได้ยศเป็นนายพันบางคนยังเป็นพลทหารเหมือนเดิมทหารหน่วยรบธรรมดาเหมือนเดิม มันคืออยู่ที่บุญวาสนาแต่ละคนไงดังนั้นคุณจะบอกว่าคนมีกากบาทกลางฝ่ามือมีบารมีมากมายมหาศาลมันไม่ใช่เสมอไปมันก็อยู่ที่ว่าคุณรู้ว่าคุณเป็นฝ่ายถูกคัดเลือกลงมาคุณก็ต้องมาฝึก ตอนที่คุณฝึกอยู่ในค่ายทหารคุณตั้งใจฝึกคุณมาสู้รบคุณก็โอกาสที่จะชนะ นึกออกไหมคุณก็โอกาสที่จะชนะได้คุณโอกาสที่จะรอดตายได้แต่ตอนที่ฝึกคุณขี้เกียจไม่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจฝึกพอคุณมาลบสู้ในสนามรบคุณเจอข้าศึกลุมคุณก็ตายดังนั้นคนที่มีกากบาทฝ่ามือมันเจออุปสรรคคล้ายๆกันเหมือนที่ผมเคยเล่าในคลิปก่อนๆแต่ละคนอดทนไม่เท่ากันแต่ละคนใช้สติปัญญาที่บุญบารมีมีไม่เหมือนกันบางคนทำไมถึงประสบความสำเร็จคุณดูอย่าง โอบามาประธานาธิบดีของสหรัฐอดีต ลำบากมาโหยากเลยเลยกว่าเขาจะหาเสียงเป็นผู้ว่าการรัฐกว่าจะหาเสียงมาเป็นประธานาธิบดีกว่าจะอะไรขึ้นมาเขาฝ่าฟันอุปสรรคจนเป็นสุดยอดผู้นำของสหรัฐ เขาก็มีกากบาทกลางฝ่ามือหรืออย่างหลายๆคนไม่ว่าวูดดี้ก็ตามหรือใครก็ตามเขาก็ดิ้นรนแต่ชีวิตของวูดดี้ก็อาจจะสบายกว่าเกิดในพ่อแม่ที่มีฐานะแต่เขาเป็นคนที่มีความสามารถคิดทุกอย่างในการสร้างสร้างสรรค์ต่างๆแต่ทำไมบางคนมีกากบาทฝ่ามือยังจนยังลำบากก็เพราะว่าบุญวาสนามันไม่เท่ากันไง ดังนั้นพอเรารู้ว่าเราลำบากแปลว่าบุญวาสนาเรามันน้อยไปหน่อย เราก็ต้องรีบสร้างโดยทำอะไรทานศีลภาวนา ทานคือหมั่นสร้างทานในพุทธศาสนาทนุบำรุงศาสนาทำสังฆทานบ่อยๆถ้าต้องการโภคทรัพย์ สองก็คือถือศีลอย่าไปทำผิดศีลอะไรก็ว่าไปศีลห้าเอาให้ได้ สามสมาธินั่งสมาธิพุทโธพุทโธนั่งกรรมฐานหรือสติปัฏฐานสี่ทำให้ได้ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง ไปอย่างที่คุณไม่น่าเชื่อผมก็เปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ถึงผมถึงบอกว่า ขอให้ทุกคนอดทนแล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จเดี๋ยวผมจะมีเส้นอื่นๆหรือคลิปอื่นๆที่แนะนำเปลี่ยนดวงชะตาของหลายๆคนผมจะนำมาเล่าและแนะนำให้เพื่อนๆได้คอยอ่าติดตามชมผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเหมือนเดิมนะครับอุปถัมภ์ผมก็คือเทียนหอมชานเดลนะฮะอันนี้ผลิตภัณฑ์ของผมเองนะฮะแล้วก็สเปรย์ อันนี้คือสเปรย์ กำจัดกลิ่นอเนกประสงค์นะฮะก็คือใช้ได้ผลจริงถ้ากลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยฆ่าเชื้อโควิดอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ โปรดเมตตานะฮะก็ถ้าไม่กดข้ามโฆษณาก็เป็นเป็นสิ่งที่แบบอ๋อขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะเพราะว่ารายได้จาก YouTube ผมจะไปสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีนะครับก็คือผมได้ซื้อที่ดินไว้แล้วจะไปสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีผมก็เลยทำช่อง YouTube เพื่อหารายได้ไปสร้างอุทยานนะฮะก็จะได้ไม่ต้องมาเรียรายขอบริจาคอะไรเงี้ยนะผมจะได้เอารายได้จาก YouTube ไปสร้างนะฮะก็ขอทุกคนที่เมตตาชมคลิปจนจนจบนี่นะฮะก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาคนที่มีความทุกข์ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีโชคมีลาภร่ำรวยและผ่านอุปสรรคและผ่านโควิดไปได้ทุกคนนะครับขอบคุณครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ